ฟังจนจบจนตัวเองไม่กล้าสอนแล้ว
เอ้าคือว่าจังสัน
เพราะว่า ความรู้ที่บอสโจให้เนี่ยมันตรงกันกับที่ผมทำมาอันนี้ผมไม่ได้เรียนมาแต่ทำมาด้วยตัวเองศึกษาเองนะครับแล้วมันตรงกันกับที่บอสโจสอนนะครับจนไม่มีอะไรจะสอนมารอบสองก็เลยเอาศิลปินในค่ายมา entertain นะครับ ถ้ามีรอบสามอีกก็
ว่าต้องไป
ยิ่งความรู้ยิ่งแน่นอยู่
นี่ สุดยอดเลยครับพี่ประธานนะครับโอ้โหอัพคลิปแต่ละคลิป10 นาทีคนชมเป็นหมื่นเป็นแสน20 นาทีคนชมเป็นแสนเป็นล้านครับว่าธรรมดาครับพี่ประธานฮ่างเนาะครับโอ้สุดยอดมากครับพี่ประธานวันนี้ถือว่าน้องโจให้ปิดท้ายนะครับขอบคุณครับพี่ประธานครับแล้วในส่วนพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิงครับมาวันนี้มารวมบรรยายให้สำหรับนะครับ
ครับ
พี่น้องที่มาเรียน JO2 ในมิติบริบทของ โซเชียลเป็นจะได้ครับพ่อเอกแม่หน่อยครับองค์อิงครับ
ตื้นตัน
ตื่นตัน
ยังคือตื่นตัน ดีใจ
เป็นแรงบันดาลใจให้
ค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสู้ๆเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวสู้ๆนะครับ